รื่องนี้ไปดูรถติดไม่ได้ติดยาวไม่ได้ติดเยอะแต่ติดยังไงไปดูสวัสดีครับผมไปเลอกเสวนาเป็นนักสร้างที่วัตกรรมการบริสุทธ์ที่บ้านรถติดล้อที่ติดลมอันเลื่อนเครื่องขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงขณะน,น,นี้รถคันนี้กำลังติดลมครับติดลมแล้วโอ้โ คนขับต้องเชื่อคนโบกเขาบอกให้เล่งเราก็เล่งเอาเล่งหน่อยเล่งเข้าไปเล่งเข้าไปเล่งเข้าไปเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุดครับเดี๋ยวก็หลุดครับเล่งเข้าไปเดี๋ยวก็ลุดครับเดี๋ยวก็หลุดหลุดแล้วลุนแล้วหลุนลุนลุนลุดแล้วลุดแล้วว้าวเฮ้ยล้อหลุดแล้วหลุดทั้งยวงเลยจะเหยียบแรงไปเปล่าอ่ะเล่นทั้งล้อหลุดทั้งยวงเลยเฮ้ยยังไงอ่ะแล้วคนโบกว่าไงโบกสลุดเลย เอาเดินหนีเลยไม่รับผิดชอบอะไรเลยผมไปแล้วครับผมไปแล้วแล้วคนขับเป็นไงเอ้างงงงเลยถึงกับงงตั้งแต่ผมเกิดมานี่ผมไม่เคยเห็นเลยเลขล้อล้อหลุดแซงรถเนี่ยไอ้เราก็นึกว่ามีแต่ในกระตูนคุณผาช่วยมีจริงด้วยครับล้อมันหลุดได้หลุดได้ยังไงวะไหนดูใหม่เด้เอาเลขเลเลเลหลดๆลุดลุหลง่ายงๆง เงิบเงิบเงิบอ่ับกลับกลับกลับเดินหนีเลยเอาเห็นเห็นเลยเนี่ยมันหลุดจริงๆนะครับไม่รู้ว่ามันหลุดได้ยังไงเพราะเราคิดแล้วคิดให้ตายก็ไม่รู้มันหลุดได้ยังไงวะงงอ่ะขอ <c oughs> ย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงปกติสิบล้อจะผูก Uh, ตัว no ตัวถังของเขาเนี่ยจะกดไว้ที่คารัลน้ำหนักล้ออย่างเดียวพอแรงกระชากตรงนั้นทําให้รถเกิดการยกตัวสูงจรงจีแรงน้นถ่วงของโลกที่ดึงลงมาก็ทําให้ล้อหน้าชุดดุมล้อหน้าขาดล้อหน้าทั้งหมดหลุดออกมาหลุดไม่กระทันหันล้อหน้าก็เกิดการยกตัวเก so right no ิดขึ้นเราคอยยกยกด้วยแรงที่กําลังมากแรงน้ำถ่วงของโลกก็ดึงล้อหน้าเลยซึ่งก็หลุดจากตัวของตัวถังลง ถือว่าได้ผลนอกจากไม่ติดลมแล้วล้อก็ไม่ติดกับรถด้วยขอขอบคุณคุณไกลเลิกเสวนานักสร้างพิวัตกรรมการผลิตสิทธิบัตรเรื่องเร่งจนล้อหลุด